เรียนรู้การทำวิจัยแบบ Mix Method นะคะ การทำวิจัยเชิงปริมาณแล้วก็เชิงคุณภาพกับครูหลิน ดร.ขวัญใจวงช่วยค่ะ ตอนนี้นะคะหลายท่านที่กำลังทำวิจัยนะคะเพื่อขอผลงานวิชาการหรือว่ากำลังเรียนต่อในระดับปริญญาโท ปริญญาเอกนะคะ หลายท่านเนี่ยมีปัญหาว่า งานวิจัยที่ทำเนี่ยมัน เป็นในลักษณะแบบพื้นๆนะคะ เช่นทำวิจัยเชิงปริมาณอย่างเดียวนะ แล้วก็เงื่อนไขเนี่ยในการขอผลงานเนี่ยอยากจะให้มีการทำวิจัยเชิงคุณภาพร่วมด้วยนะคะ เราจะทำอย่างไรดีคะ ครูหลินก็มักจะแนะนำนะคะ นักวิจัยหลายท่านนะคะ คุณหมอคุณพยาบาลนะคะ คุณครูหลายท่านเลยนะคะ บอกว่าเราทำแบบ Mix Method สินะคะ เอ๊ะ คุณหลินคะ แล้วก็ทำแบบ Mix Method เนี่ยมันทำได้ยังไงคะ แล้วก็มันจะทำให้งานวิจัยของเราเนี่ยดูแบบอัปเกรดหรือไฮโซขึ้นอย่างเงี้ยได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ หลายท่านเนี่ย เวลาเราอยากจะให้งานวิจัยเราจบเร็วเนาะ เราก็มักจะทำงานวิจัยในลักษณะของงานวิจัยเชิงปริมาณใช่ไหม แต่เชิงปริมาณนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำเชิงคุณภาพร่วมด้วย แล้วงานวิจัยแบบคุณภาพเนี่ยมันเป็นยังไงคะคุณหลินนะคะ วันนี้มาเรียนรู้กันนิดนึง เพราะว่าหลายคนเนี่ยรู้จักงานวิจัยด้านเชิงปริมาณเนี่ยกันดีอยู่แล้ว เพราะว่าเรามักจะวิเคราะห์ข้อมูลในลักษณะของร้อยละความถี่ค่าเฉลี่ยเปรียบเทียบความแตกต่าง วิเคราะห์ความสัมพันธ์ วิเคราะห์ปัจจัยนะคะ แต่หลายคนน้อยนักที่ยังไม่กล้าที่จะ ทำวิจัยเชิงคุณภาพร่วมด้วย พอใครบอกว่าคุณหญิงเขาบอกให้มีงานวิจัยเชิงคุณภาพร่วมด้วยนะ คุณหญิงก็จะบอกว่าทำแบบ Mix Method นะ แล้ววิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยมันเป็นยังไงคะ เดี๋ยวพวกเราลองมาฟังกันดูนะคะ ข้อมูลนี้นะคะได้มาจากนะคะหนังสือระเบียบวิธีวิจัยเชิงคุณภาพนะ ซึ่งคุณหญิงไปซื้อที่ มหาลัยม.นเรศวรนะคะ ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ เขาบอกว่าถ้าเราจะแบ่ง งานวิจัยประเภทของงานวิจัย เช่น ถ้าเราจะแบ่งตามชนิดของตัวแปรนะคะ มันก็จะได้เป็น ตัวแปรนะคะคือเราแบ่งตามชนิดของตัวแปรนั้นเราก็จะได้เป็นการวิจัยเชิงทดลองค่ะหรือว่า experimental method นะคะแล้วก็การวิจัยแบบไม่ทดลองหรือว่า non experimental method ค่ะทีนี้เนี่ยถ้าเราใช้การออกแบบนะคะการออกแบบเราก็จะแบ่งได้เป็นการวิจัยเชิง ปริมาณกับการวิจัยเชิงคุณภาพวันนี้เนี่ยเราลองมาดูนะคะว่าลักษณะของการวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ถ้าใครมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทำวิจัยเชิงคุณภาพอยู่สรุปยังไม่ถูกเลยทำยังไม่เป็นเลยนะคะสามารถที่จะ consult นะคะโทรมา consult ครูหลินได้นะอ่ะเรามาดูกันต่อแล้วการวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยเป็นแบบไหนคะการวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยเป็นการแสวงหาความรู้ค่ะโดยการพิจารณาปรากฏการณ์หรือสภาพทางสังคมสภาพแวดล้อมอะค่ะนะคะโดยที่ผู้ที่ทำการเก็บข้อมูลในลักษณะของ ขออภัยค่ะ งานวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยก็จะเป็นตัวผู้วิจัยเองแตกต่างจากงานวิจัยเชิงปริมาณที่ว่าพอเราเก็บข้อมูลเนี่ยเราก็มักจะจ้างคนเก็บหรือว่าให้คนอื่นเก็บได้แต่ว่างานวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยค่ะเราจะต้องผู้วิจัยเนี่ยเป็นคนเก็บข้อมูลเองนะคะซึ่งเขาบอกว่าตัวผู้วิจัยเนี่ยค่ะเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการเก็บ แล้วก็ลักษณะอีกอย่างหนึ่งก็คืองานวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งสมมติฐานการวิจัยเพราะว่าเราศึกษาปรากฏการณ์ใดปรากฏการณ์หนึ่ง เท่านั้นเองแล้วก็เราจะต้องรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะคะก่อนที่จะตีความหรือว่าสรุป นะคะสรุป ข้อค้นพบที่ได้นะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่างานวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยเป็นอย่างไรก็บอกว่ามีหลายรูปแบบเลยนะคะเช่นบอกว่างานวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยเป็นการศึกษาปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะเช่นเราพบว่ามีความรู้สึกว่า ตั๊กแตนพาทังก้าเนี่ยมันเยอะเกินไปแล้วเนาะนะคะเราลองใช้ตัวเองเนี่ยเข้าไปสำรวจนะเก็บข้อมูลศึกษาสภาพแวดล้อมดูซิมันเป็นยังไงนะหรือว่ามีความรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้เนี่ย ผู้สูงอายุเนี่ยเข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลกันเยอะ เราลองใช้การวิจัยเชิงคุณภาพเอ๊ะเข้าไปสัมภาษณ์พูดคุยดูซิว่าเอ๊ะเป็นยังไงทำไมถึงมาโรงพยาบาลนะคะ อย่างที่สองก็คือการวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยเป็นการบรรยาย นะคะเป็นการบรรยายศึกษา ศึกษาสภาพแวดล้อมศึกษากลวิธีต่างๆปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะเราเนี่ยให้ความสนใจกับกระบวนการนะคะในการวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยมากกว่า ข้อมูลในลักษณะของเชิงปริมาณหรือเป็นตัวเลขแล้วก็คำนึงถึง ความหมายของการเกิดบางสิ่งบางอย่างเช่น ถ้าเราจะเชื่อมโยงการเมืองเช่นเอ๊ะทำไมนะผู้สูงอายุเนี่ย ชอบลุงตู่จังเลยนะคะทำไมวัยรุ่นเนี่ยถึงชอบพรรคก้าวไกลนะคะ เราก็อยากจะสัมภาษณ์ความคิดเห็นดูซินะมันเป็นยังไงเราก็อาจจะใช้การวิจัยเชิงคุณภาพ เข้าร่วมในการสรุปข้อมูลได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ งานวิจัยเชิงปริมาณอย่างเดียวเพราะว่าการใช้งานวิจัยเชิงปริมาณอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้การตัดสินนะคะมันตัดสินตัวเลขแต่ว่าบางงานวิจัยเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ตัดสินตัวเลขจากตัวเลขได้นะสมมุติว่าเราจะทำงานวิจัยแบบ Mix Method เพื่อเพิ่มดีกรีความน่าเชื่อถือเราก็ต้องใช้การวิจัยเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพเข้าด้วยเช่นเราต้องการสอบถามนะคะ ใช้การสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการตัดสินใจเลือกใครเป็นนายกเนาะหลายคนก็จะมีโพลให้ถูกไหมว่าต้องเลือกพลเอกประยุทธ์เลือก ใครหลายๆคนเนี่ยนะคะ เข้ามาถูกไหมอันนี้คือการวิจัยเชิงปริมาณทีนี้เนี่ยเราจะต้องทำให้การวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยมันน่าเชื่อถือมากขึ้นโดยการใช้ งานวิจัยเชิงคุณภาพเข้าด้วยนะคะเช่นไปสัมภาษณ์นะคะประกอบความคิดเห็นสัมภาษณ์คนที่ชื่นชอบนะคะพรรค นะคะพรรคใดพรรคหนึ่งนะคะกับวัยรุ่นที่ชื่นชอบพรรคใดพรรคหนึ่งนะคะว่าพวกเขาเนี่ยทำไมนะพวกไหนพวกเขาถึงเลือกพรรคนี้และทำไมวัยรุ่นถึงเลือกพรรคนี้ทำไมผู้สูงอายุถึงเลือกพรรคนี้นะคะแล้วเราค่อยสรุป นี่คือลักษณะของการทำวิจัยที่ใช้ร่วมกันแล้วก็เชิงปริมาณเชิงคุณภาพถ้าคุณขอผลงานนะคุณหญิงแนะนำนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะให้แบบว่าดูโดดเด่น นะคะโดดเด่นกว่าคนอื่นได้รับการคัดเลือกก่อนคนอื่นเนี่ยแนะนำให้ทำวิจัยเชิง ปริมาณและคุณภาพหรือว่า Mix Method ร่วมด้วยจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะสามารถที่จะมา ปรึกษาได้ค่ะนะคะแล้วก็การวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ย เขาบอกว่า ให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเช่นมีการศึกษานะคะว่าเอ๊ะใน อดีตเนี่ยทำไมนะ คนที่ตั้งครรภ์เนี่ยใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ไม่ มาคลอดในโรงพยาบาล นะ ตรงนี้ค่ะคือนอกจากเก็บข้อมูลเชิงปริมาณเช่นมีหญิงไทยมุสลิมนะคะ100คนมาคลอดที่โรงพยาบาลเนี่ย20คนแต่ว่าคลอดที่บ้านเนี่ย180คนเราก็ต้องการศึกษาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอาจจะเข้าไปคลุกคลีนะคะอันนี้คือเก็บข้อมูลเชิงปริมาณแล้วใช่ไหมคะเราก็เก็บข้อมูลเชิงคุณภาพนิดนึงอาจจะเข้าไปคลุกคลีกับ หญิงไทยมุสลิมอะค่ะที่เขาไม่เข้ามาคลอดในโรงพยาบาลเพราะอะไรเหตุใดนะก่อนที่จะสรุปข้อเท็จจริงทั้งหมดเห็นไหมมันมีความน่าเชื่อถือในการทำวิจัยนอกจากเชิงปริมาณเพียวๆแล้วนะคะเชิงคุณภาพเนี่ยเข้าร่วมด้วยนะแล้วก็การวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยไม่จำเป็นนะคะพอเราพูดถึงการวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยเราก็จะมักจะนึกถึงการสัมภาษณ์ นะคะการสัมภาษณ์หรือว่าการทำโฟกัสกลุ่มนะคะไม่จำเป็นค่ะการวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยเป็นการใช้ตัวของผู้วิจัยเป็นหลักในการเก็บข้อมูล แล้วก็ ลงลึกถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง รูปแบบของการวิจัยเชิงคุณภาพมีแบบไหนบ้างคะเช่นการศึกษารายกรณี case study นะคะ case study เช่นคุณหมอเนี่ยมีเคสอยู่ในมือเนี่ยหลายเคสมากเลยอะนะคะแล้วก็มีเคสใดเคสหนึ่งเนี่ยน่าสนใจนะคะหรือว่าคุณพยาบาลเนี่ยโอ้โหมี โดยเฉพาะพยาบาลวอร์ด med นะคะที่ มีอะไรนะคะมีคนไข้อยู่ในความดูแลเยอะมากแล้วเผอิญว่ามีคนไข้รายหนึ่งน่าสนใจมากลองนำมาศึกษาเป็น case study ก็ได้ค่ะนะคะ อย่างที่สองนะคะลองดูนะคะลองดูตัวอย่างเผื่อใครเนี่ยที่ฟังครูหลินแล้วเนี่ยน่าจะได้ไอเดียในการทำต่อนะคะศึกษาแบบปรากฏการณ์วิทยานะคะหรือที่เรียกว่า phenomenology นะคะปรากฏการณ์วิทยาเช่น ตอนที่ครูหลินทำงานห้องฉุกเฉินนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเวลาคนใกล้เสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ มีความรู้สึกว่า ชาวพุทธเนาะก็จะแบบว่าเศร้าโศกเสียใจนะคะเศร้าโศกเสียใจ ในขณะที่พี่น้องมุสลิมเนี่ย เขาไม่ค่อยเศร้าโศกเสียใจมากนักนะคะเมื่อเทียบกับ ไทยนะคะไทยพุทธนะคะก็พอไปศึกษานะก็พบว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าการเสียชีวิตเนี่ยอาจจะได้มีโอกาสไปอยู่กับพระอัลเลาะห์นะคะจึงทำให้ไม่ แสดงความอะไรนะความทุกข์มากนักเนาะอันนี้เป็นลักษณะของการศึกษาทางปรากฏการณ์วิทยาค่ะหรือการศึกษาชาติพันธุ์วรรณะนะคะเช่นนักกฎหมายเนี่ยมา private consult กับครูหลินนะคะบอกว่าเนี่ย ชาว มอร์แกนนะคะชาวมอร์แกนนะคะที่พังงาอย่างเงี้ยนะต้องการศึกษาว่าเอ๊ะ ชาวเขา ชาวมอร์แกนนะคะหรือว่าชาวเลอย่างเงี้ยนะคะเขามีการเคลื่อนย้ายอพยพ <coughs> ที่อยู่ <coughs> กันอย่างไร เนี่ยเราต้องใช้ลักษณะของการวิจัยเชิงคุณภาพเป็นการศึกษาแบบชาติพันธุ์วรรณะค่ะ เราต้องการศึกษาการอพยพย้ายถิ่นการย้ายถิ่นที่อยู่ทำมาอาศัย อย่างเงี้ยนะคะมันจะใช้การวิจัยเชิงปริมาณอย่างเดียวไม่ได้นะคะนักกฎหมายหลายท่านเนี่ยเขาใช้การวิจัยเชิงคุณภาพเป็นตัวชี้นำแล้วก็เราก็จะเห็นเลยว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไรหรือการทำวิจัยนะเชิงคุณภาพในลักษณะของ grounded theory นะคะ grounded theory นะคะเขาบอกว่า grounded theory เนี่ยเป็นการศึกษาโดยมีแนวคิดระหว่าง บุคคลกับวัตถุสิ่งของสถานการณ์ต่อบุคคล หรือ ลักษณะของวัฒนธรรมนะคะ grounded theory เช่นในสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าวัยรุ่นนะหรือว่าเด็กในสมัยก่อนเนี่ยรูปแบบแนวคิด นะคะจะแตกต่างจากสมัยนี้ สิ้นเชิงเลยอะเราก็ศึกษาดูซิว่าเอ๊ะวัฒนธรรมความเป็นอยู่ รูปแบบการดำเนินชีวิตเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างจากอดีตยังไงไม่ว่าจะเป็นการ ความเชื่อนะคะด้านการ ความเชื่อวัฒนธรรมความคิดค่านิยมตรงนี้ค่ะเราก็จะใช้วิธีการวิจัยเชิงคุณภาพเข้ามาลักษณะนี้เราเรียกว่า grounded theory ก็คือเราศึกษาฐานรากมาเลยค่ะ นะคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ สำหรับคุณภาพของงานวิจัยเนี่ย ในเมื่อคุณหญิงบอกว่าเนี่ยการทำวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ย คนที่เก็บข้อมูลเนี่ยก็คือผู้ทำวิจัยและเราจะรู้ได้ยังไงคะว่า คุณภาพเนี่ยมันเกิดขึ้นไหม ถ้าเกิดว่าเราทำวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยเรามักจะให้หาค่าความเชื่อมั่นหาความเที่ยงของข้อมูลนะคะแต่การวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยความเชื่อมั่นเนี่ยมันเกิดจากการที่ นักวิจัยเนี่ยนะคะไปอยู่ในสนาม วิจัยเป็นระยะเวลานานพอไหมนะคะในอดีตนานมาแล้วนะครั้งหนึ่งนะมีนักวิจัยท่านหนึ่งนะคะเขาต้องการศึกษา พฤติกรรม นะคะ การตั้งครรภ์ในหญิงโสเภณีอะค่ะประมาณได้20 ปีมาแล้วนะคะตอนนั้นนะคะ เขาก็ปลอมตัวเลยนะคะปลอมตัว นะคะปลอมตัวไปเป็นหญิงบริการในสถานที่แห่งหนึ่งนะคะแล้วก็ใช้เวลาคลุกคลีอยู่กับสถานที่นั้นนะคะซึ่งคุณก็ไม่ได้รู้ลึกข้างในอะนะคะแต่ว่าคลุกคลีปลอมตัวเป็นหญิงบริการเนี่ยอยู่นานเลยทีเดียวนะคะเนี่ย แล้วก็ได้ข้อมูลมานะคะซึ่งเราจะทำให้เราเห็นว่าเนาะเขาใช้เวลาในสถานที่งานวิจัยนั้นเนี่ยค่อนข้างนานมันมีความน่าเชื่อถือซึ่งก็ต้องอธิบายให้ชัดด้วยค่ะแล้วก็อย่างที่สองสังเกตปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะมีการบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ข้อมูลที่มา ช่วงระยะเวลาที่เก็บข้อมูลนะคะตรวจสอบข้อมูลกับแนวคิดทฤษฎีต่างๆนะคะนี่แหละค่ะคือความน่าเชื่อถือของการทำวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ แล้วกระบวนการอย่างนี้ถ้าเราเขียนแบบได้ลงลึกถึงรายละเอียดขั้นตอนมากเท่าไหร่เนี่ยจะสร้างความน่าเชื่อถือของงานวิจัยเชิงคุณภาพมากเท่านั้นนะคะพอเราพูดถึงงานวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยหลายคนก็มักเห็นการทำโฟกัสกรุ๊ปนู่นนั่นนี่นะคะซึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองงานวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยยังมีอะไรมากกว่านั้นแต่มันก็มีข้อจำกัดนะคะในการทำวิจัยเชิงคุณภาพข้อจำกัดคืออะไรทราบไหมคะมันไม่เหมาะกับการที่เราจะทำ กับกลุ่มตัวอย่างที่มีขนาดใหญ่ๆอ่ะ มีขนาดใหญ่ๆเช่นเราจะศึกษา นะคะศึกษาผลลัพธ์การเลือกตั้งนะคะช่วงนี้เลือกตั้งนะการเลือกตั้งของคนไทยทั้งประเทศอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มตัวอย่างนั้นมันกลุ่มขนาดใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ทำการวิจัยเชิงคุณภาพแต่ว่าเราใช้การวิจัยเชิงปริมาณ ก็พอนะคะ แต่การวิจัยเชิงคุณภาพเหมาะสำหรับการทำกลุ่มเล็กๆเลือกเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่า purposive sampling อะค่ะเลือกเฉพาะกลุ่มขึ้นมาจากตัวอย่างก่อนหน้านี้ค่ะครูหลินว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำงานวิจัยเชิงคุณภาพสักอย่างหนึ่งนะ ลองดูกลุ่มตัวอย่างที่ครูหลินเลือกมาให้นะคะแล้วพวกเราเนี่ยก็จะเห็นแนวทางในการ เลือกกลุ่มตัวอย่างในการทำวิจัยเชิงคุณภาพจากที่ยกตัวอย่างมาตั้งแต่ต้นเช่นเราจะศึกษา นะชาวไทย มุสลิมนะที่ไม่เข้ารับการคลอดในโรงพยาบาลซึ่งมันก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะศึกษา การยอมรับการเสียชีวิตนะระหว่างไทยพุทธกับไทยมุสลิมนะไปศึกษาความเชื่อความคิดเห็นศึกษาการอพยพย้ายถิ่นของชนเผ่าต่างๆนะคะศึกษาความคิดเห็นของผู้สูงอายุต่อการเลือกตั้งอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเข้าไปสัมภาษณ์ได้นะคะหลายคนเนี่ยมักจะไม่ค่อยทำวิจัยนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันต้องถอดเทปนะจริงๆมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองถ้าเรารู้เทคนิควิธีการทำวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันน่าสนใจมากทีเดียวเลยนะน่าสนใจมากทีเดียวแล้วก็ทำให้งานวิจัยของเราเนี่ยมันยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งค่ะถ้าเขาจะตัดสินงานวิจัยของเรานะระหว่างคนที่ทำวิจัยเชิงปริมาณเพียวๆอะค่ะกับคนที่ทำวิจัย เชิงคุณภาพนะคะเขาก็ยังไม่เลือกแต่เขาจะเลือกคนที่3ก็คือการทำวิจัยแบบ Mix Method นะเพราะว่ามันได้ผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือทั้งเชิงปริมาณแล้วก็เชิงคุณภาพในสมัยที่ครูหลินนะคะเรียนปริญญาเอกเนี่ย ตอนที่ทำวิจัยนะคะเรื่อง medical tourism นะคะหลายคนที่ทำวิจัยเรื่อง medical tourism สามารถที่จะมาปรึกษาครูหลินได้นะคะตอนนั้นเนี่ยเราก็เก็บข้อมูลนะคะ การท่องเที่ยวเชิงการแพทย์เนาะอาจารย์ก็บอกว่าเธอเรียนปริญญาเอกนะเธอจะมาทำวิจัยเชิงปริมาณอย่างเดียวไม่ได้เธอต้องทำวิจัยเชิงคุณภาพเข้ามาด้วย นะคะเพื่อให้แบบเห็นดีกรีหน่อยว่าเรียนเอกไม่ใช่เรียนโท นะคะเห็นไหมคะนี่แหละนี่สำคัญมากเลยนะถ้าใครไม่รู้เคล็ดลับนี้นะคะจะบอกให้นะเวลาไปขอผลงานนะถ้าพวกเราเนี่ยขอผลงานเชิงปริมาณนะคะโดนตีตกเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่มี คุณภาพนะทำข้อมูลเชิงคุณภาพเข้ามานิดหน่อยเนาะอันเนี้ยอยากจะให้ทำเข้ามานิดหน่อยนะคะจะได้อัปเกรดงานวิจัยของเราค่ะนะคะเดี๋ยววันหลังเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะหลายคนที่มีปัญหาในการทำวิจัยทำเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านสักที เสียหน่วยกิตไปหลายรอบ แล้วนะคะ ใกล้จะเกษียณแล้วทำผลงานก็ไม่ได้รับการยอมรับสักทีหนึ่ง อาจารย์ให้แก้แล้วแก้อีก นะคะนอนไม่หลับ นะคะนอนไม่หลับเครียดนะคะ หลายคนก็ รู้สึกนอนหลับมากขึ้นนะคะหลังจากที่ได้มาคุยกับครูหลินเนาะ ได้หาทางออกได้เห็นวิธีการนะคะว่าเราจะไปต่อยังไงนะคะสามารถที่จะทักกันมาได้นะคะขอบอกเลยค่ะค่าเรียนเนี่ยไม่แพงเลยนะคะไม่ถึงหมื่น ไม่ถึงหมื่นแล้วก็เรียนกันถึง6เดือนค่ะเรียนกันถึง6เดือนนะคะเริ่มตั้งแต่การตั้งชื่อวิจัยค่ะการเขียนบทที่1เขียนยังไงวัตถุประสงค์เขียนยังไงนะคะขอบเขตการวิจัยเขียนยังไงคุณหลินจะตรวจดูให้หมดเลยสำหรับ คนที่สนใจเข้ามาเรียน private coaching แล้วก็รับประกันเลยว่า ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มันดีขึ้นนะคะให้มันสำเร็จเร็วขึ้นนะคะ ทักกันมาได้ค่ะปรึกษากันมาได้ทั้งทาง inbox และทาง ไลน์ นะคะหรือโทรมาก็ได้นะคะ 0805923625 นะคะคุณมีนว่าไงคะ ประเมินวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษยากไหมคะวิจัยนะคะก็ยากระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะแบบขอบคุณมากเลยนะคะที่คุณมีนถามมาเพราะว่าคุณหลินเนี่ยเพิ่งไปอบรมค่ะอบรมนะคะการขอผลงานตำแหน่งวิชาการนะคะของ ครูทางด้านการศึกษาค่ะเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเอ๊ะเงื่อนไขหรือขั้นตอนเนี่ยในการประเมินวิทยาฐานะเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะขอบอกเลยไม่ยากเลยค่ะนะคะก็มีคุณครูหลายคนเหมือนกันที่เข้ามาเรียนกับครูหลินเนาะแล้วก็ได้ทางออกกันไปนะคะ หวังว่าทุกท่านนะคะคงจะได้มีไอเดียแนวคิดดีๆในการทำวิจัยต่อนะคะแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่า มันมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าเรากดไลค์กดแชร์สิ่งดีๆเนี่ยสิ่งดีๆก็จะกลับมาหาเราค่ะแล้วเราพบกันใหม่นะคะกับครูหลินดร.ขวัญใจวงช่วยค่ะกับสิ่งดีๆในการทำวิจัยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ